นายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยแถลงแนวโน้มเศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คาดว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือว่า จี ดี พี จะขยายตัวที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากปัจจัยสนับสนุนหลักนะครับได้แก่การฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวและมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลครับ โดยรัฐบาลก็ตั้งเป้าหมายต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ สามสิบเก้า ล้านคน คาดว่าจะสร้างรายได้เข้าประเทศอย่างมีนัยยะสำคัญ และคาดว่าภาคการท่องเที่ยวจะสร้างรายได้หลักจากนักท่องเที่ยวต่างชาติที่หลั่งไหลกลับมาหลังจากเปิดประเทศเต็มรูปแบบ ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจไทยปี หกแปด นะครับจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้น แต่ว่ายังต้องเผชิญกับความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอกและภายใน ความท้าทายยังคงมีผลกระทบต่อการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจอย่างเช่น หนี้ครัวเรือนนะครับยังอยู่ในระดับสูงถึง หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ขณะที่การชะลอตัวของตลาดส่งออกและมาตรการกีดกันทางการค้าของประเทศเศรษฐกิจหลักเนี่ยนะครับส่งผลด้วย หอการค้าไทยจึงได้เสนอให้รัฐบาลเร่งดำเนินการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ กระตุ้นการบริโภคและการส่งเสริมการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน ที่ยังช่วยสร้างความเชื่อมั่นและกำลังซื้อในประเทศ ส่งเสริมการลงทุนในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกและการลงทุนภาคเอกชนที่จะช่วยเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจในภูมิภาค รวมไปถึงการสร้างความเข้มแข็งให้กับภาคเกษตรกรรมและวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หอการค้าไทยเชื่อว่าการประสานความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐและเอกชนจะมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืนในปีต่อๆไปครับ